สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ iLoft TV ค่ะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมปูนขัดมันสำเร็จรูปค่ะ ที่สามารถทำให้คุณนะคะ สนุกกับการ DIY ไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ หรือว่าจะเป็น office building ของคุณนะคะ ก็ให้ออกมาสวยชิคเก๋ได้ในแบบของคุณเองค่ะ และในวันนี้นะคะพิงกี้ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ค่ะทุกๆวันนี้นะคะต้องยอมรับนะคะว่านะคะงานตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านร้านอาหารร้านกาแฟหรือแม้กระทั่ง office building นะคะในการตกแต่งสไตล์ปูนเปลือยนะคะ หรือว่าสไตล์ loft นะคะกำลังจะเป็นที่ฮอตฮิตอินเทรนด์กันเลยทีเดียวนะคะมันจะดีแค่ไหนคะในเมื่อทุกคนสามารถ DIY นะคะพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะ ได้ออกแบบมาเป็นฝีมือของตัวเองค่ะ ซึ่งเจ้า iLoft เนี่ยค่ะก็ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพิงกี้ก็อยู่ที่บริษัท Best Aid Solution System ค่ะ ทุกคนคงสงสัยนะคะว่าวันนี้พิงกี้มาทำอะไรค่ะ วันนี้ค่ะพิงกี้ได้มีนัดค่ะ นัดกับแขกรับเชิญของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเขาได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของ iLoft นะคะ ไปทำการตกแต่ง Office Building ของเขาค่ะ และเขายังแอบกระซิบกับพิงมาอีกนะคะว่าเขาได้แต่งแต่งออฟฟิศของเขานะคะได้ออกมาได้สวยราวกับงานศิลปะกันเลยทีเดียว ทุกคนคงสงสัยและอยากดูกันแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นตามพิงมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพิงก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเรากันแล้วนะคะ อยากให้แขกรับเชิญนะคะแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะพี่รัชนีนะคะชื่อเล่นชื่อพี่แอดค่ะ
ค่ะพี่แอดค่ะ ตอนนี้พี่แอดกำลังดำเนินธุรกิจอะไรคะ
ค่ะ
แล้วบริษัทเปิดมานานหรือยังเอ่ย
อ๋อก็ตอนนี้นะคะบริษัทเนี่ยค่ะชื่อบริษัท Best Aid Solution System เราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาติดตั้งวัสดุป้องกันไฟแล้วก็ควันหลามค่ะแล้วก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้าค่ะสิบสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่แอดนะคะมารู้จักกับ iLoft ได้ยังไงคะแล้วทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ iLoft ในการตกแต่งออฟฟิศคะ
อืมก็คือจริงๆแล้วตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนชอบเอ่อตกแต่งสวนนะจัดสวนเล็กๆด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบไปนั่งตามร้านกาแฟที่มีการจัดสวนเล็กๆสวยๆนะคะแล้วก็เราเห็นเอ๊ะร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยเขามีการทำเหมือนปูนเปลือยนะเอ่อเหมือนมีการลูกเล่นที่มันดูมันดูแบบธรรมชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนใจแล้วก็มีไอเดียอยู่แล้วว่าเราจะทำออฟฟิศใหม่
ค่ะ
ก็เลยเอ่อคิดว่าเราจะแต่งออฟฟิศเราเป็นแบบนี้แหละ อ่าก็เลยได้มีการหาข้อมูลนะคะจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เลยไปเจอว่าอ๋อมันมีมันชื่อเป็นปูนลอฟนี่เองแล้วมันก็ขึ้นมาว่าเป็นอ๋อยี่ห้อ iLoft นะคะมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะแต่เราก็เลือกดูว่าอ๋อเป็นยี่ห้อ iLoft ก็เออเราก็ไปดูดูชื่อบริษัทเอ๊ะบริษัทนี้ทำไมเราคุ้นจัง
อืมค่ะ
มันก็เลยเป็นความบังเอิญค่ะว่ามันเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของก็คือเป็นน้องที่รู้จักกัน นะคะก็เลยได้โทรถามแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในออฟฟิศใหม่
ค่ะ ค่ะอยากสอบถามพี่แอดว่าพี่แอดใช้ผลิตภัณฑ์ iLoft ตัวไหนคะในการตกแต่งออฟฟิศค่ะแล้วตอนที่ใช้งานเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ที่นี่ใช้อยู่ทั้งหมดเป็นสามรุ่นนะคะ รุ่นแรกก็จะมีความอ่อนหน่อยของสี น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ก็ใช้ในส่วนที่เป็นเอ่อส่วนของที่เป็นห้องรับแขกก็จะดูสว่างขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะเป็นเบอร์ที่เข้มหน่อย พี่ก็จะเอาไปใช้ในส่วนของที่เป็นกำแพงด้านหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสีส้ม ซึ่งเอามาใช้ตัดกับในส่วนของที่เราอยากจะให้มันมีเอ่อตัวหนังสือหรืออะไรที่มันเด่นขึ้นมาหรือว่าใส่กับรูปภาพแล้วเนี่ยให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะคะก็เอาไปใส่ในมุมนั้นเป็นบางส่วนก็ดูสวยดีค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากการใช้งานนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างว่ามันมีจุดเด่นนะคะแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงคะ
อืมถ้าจากแบรนด์อื่นเนี่ยพี่ก็ยังไม่เคยใช้แบรนด์อื่นเนาะแต่ก็เราก็คือในส่วนที่เป็นปูนที่เหมือนกันเนี่ยยังยังไม่เคยใช้
ค่ะ
แต่ก็ในส่วนที่เป็นที่เป็นสีลักษณะที่คล้ายกันน่ะเออพี่ว่าส่วนผสมในการตัวทำละลายหรืออะไรมันมันน่าจะมีกลิ่นแล้วก็ texture มันเนี่ยก็จะไม่สวยเหมือนที่เราใช้เป็นเป็นตัวปูน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ อยากสอบถามนะคะว่าความรู้สึกหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ iLoft เนี่ยอยากรู้ว่า iLoft เนี่ยมีจุดเด่นอะไรแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงคะ
ค่ะก็คือหลังจากที่เราเราใช้ไปแล้วนะคะคือเราก็คิดว่าในส่วนของที่เป็นงานที่มันเป็นงานปูนเนี่ยเราว่า texture อะไรอย่างเงี้ยมันสวยกว่า
อืมค่ะ
งานที่จะเป็นพวกสีซึ่งมันจะมีส่วนผสมของที่มันเป็นทินเนอร์เนาะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอันเนี้ยมันก็อาจจะจะดูไม่โอเคนะคะตอนใช้งานแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
texture มันออกมาเนี่ยมันจะไม่เด่นเหมือนเหมือนที่เราใช้ปูนมันทำลายได้หลายลายแล้วก็ใช้งานง่าย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยคืออุปกรณ์ข้างในเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะคุยว่าเออ มันใช้ง่ายนะเราก็เลยเอามาลองดูใช้เองก่อนในเบื้องต้นนะคะเพราะอย่างเกียงเนี่ยเขาก็ทำเป็นพิเศษซึ่งมันสามารถทำลายได้ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของอันอื่นก็จะมี
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้สำหรับตวงหรือว่าว่าเราจะใช้ปูนเท่าไหร่ใช้น้ำเท่าไหร่
ค่ะ
ผสมกันเสร็จแล้วก็แล้วก็ใช้ได้นะพี่ก็เป็นผู้หญิงบอบบางก็ใช้ได้ง่ายๆเลย
อืมง่ายๆเลยเนาะค่ะ
<laughs> ค่ะใช่
ค่ะ
แต่ก็เนื่องจากว่าที่เราใช้งานเนี่ยมันก็มีส่วนทั้งที่เป็นตรง ข้างบนนะคะที่เป็นที่เป็นฝ้าซึ่งเราไม่ใช่ปิดฝ้าเนี่ยเราก็คือไอ้ตัวเนี้ยใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วก็ออกมาก็จะดูกลืนกันทั้งผนังแล้วก็ทั้งท้องพื้นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่แอนเรียกได้ว่านะคะเรามีนะคะเจ้า iLoft เพียงตัวเดียวนะคะก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะคะพิงรู้สึกว่ามันพิเศษสุดๆเลยนะคะพี่แอดค่ะที่เราสามารถตกแต่ง Office Building ของเรานะคะในแบบสไตล์ของคุณเองนะคะแล้ววันนี้ค่ะทาง iLoft ของเราไม่ได้มามือเปล่าค่ะเรายังมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะที่เพิ่งวางตลาดมามอบให้กับพี่แอดอีกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคือสี
ค่ะ
Super White นะคะที่คุณสามารถไปตกแต่งนะคะในห้องของคุณนะคะในสไตล์โทนสีสว่างนะคะทำให้ห้องนะคะน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะหรือว่าจะเป็นสี Super Black นะคะอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะทำให้ห้องของคุณนะคะดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะและดูสุขุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แอด
ก็พี่ก็จะนำตัวนี้ไปลองใช้ดูพอดีมีที่จะใช้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าดีก็จะบอกต่อนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราฟังนะคะประสบการณ์นะคะจากคนที่ใช้ iLoft กันจริงไปแล้วนะคะใครที่อยากจะเนรมิตนะคะไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านร้านอาหารหรือร้านกาแฟของคุณนะคะให้สวยเหมือนออฟฟิศของพี่แอดนะคะก็อย่าลืมนะคะไปซื้อ iLoft มาลองใช้นะคะตามที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะสามารถอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเกร็ดความรู้ DIY หรือการตกแต่งบ้านนะคะหรืออยากรู้ว่าตอนนี้นะคะ iLoft ของเรามีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างนะคะก็สามารถนะคะเข้ามาติดตามกันได้ที่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท iloft thailand ดอท คอม นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage iLoft Thailand ค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แอดนะคะที่ให้พิงมาเยี่ยมชม
ค่ะ
Office Building ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะพิงและพี่แอดต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะในรายการ iLoft TV นะคะอย่าลืมดูนะคะว่าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ